พื้น stick นะคะ ที่สารพัดประโยชน์มากๆ อยู่จะเก็บ ขอบปากนี่ ใช้มือ tap อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้รองพื้น เบอร์สามสิบสี่นะคะ มันก็จะเป็นสีพีชๆแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ อยู่จะใช้ สีที่ ลงเมื่อกี้นะคะ เบอร์หนึ่งนะคะ สวยอะแค่เฉพาะเบอร์หนึ่งนี้ก็คือสวยละ แบบลงไป เวลาใช้ลิป matte ตัวนี้พอใช้มือกดแล้วเขาจะเป็น soft matte นะ